เจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ ฟังตอบเมตูใสคำแดงเล่ป่องคือยาวขอทีกันว่าเสียงอีหล่าใครรู้ก็ฟังข่าวปังหลังตามหนังสือเล่พร้อมในธรรมเต็มไกลปานิปิติเนเล่าเจ้าไข่ฟ้าตุนพาเสิร์ตบุญนามี อย่าเมื่ออายุตันได้16 ปีโลดขึ้นกินเมืองแตนปอจึงมาเป่าโสขาไพ่ฟ้าบ้านนอกนาเพ่ง หน้าบัดเดียววันนี้ตอลูคุณลงเก่าในเวงก็มารีบเขาจึงเอาคอนถีบหน้ากองใหญ่เพดีจึงว่าการเมืองมีจึงสอนโอไฟฟ้าว่าจักอุตสาหราชาเจ้าบุญลนสิทธัตถะกินเมืองคือมันลึงเลิงใสได้หานางไปไม่เขาจึงเอาคอนให้หน้ากองใหญ่เน็ตขึ้นและกองใหญ่แน่นเนืองกุนตึงเมืองต่างปิ้นป้อยและปังวัดอามาเจ้าแลนใจหันอยู่ลายลายของใครหือมีเจและกูยังจุมจางดินเจิงฟอนหัดแหลนเมินลุ่มทกดินยกตามคุมแด่ฟอนไล่แล้วอุ่นอ่อนเขาหากยามเกยตอนเล่นต่อมอคู่ตนีปิตาจิกูแล้วกดคุ้งก่อนออก หน้าบัดเดียววันนี้แสนพองก็มายกถอกเหล่าแปงน้อยย่อยืนปันสาวลางพองก็มาลบขาเขาเลฟ่อนเหมือนกุนบายองลางพองก็มาจักจองสื่อเมหางยิบแก้มสู่กังลางพองก็มาตาพังย่อนโมเมาเหล่าแขนลางพองมาแอนกาจึงฟ่อนหกโยเตียวตางลางพองก็มากินปูย่อยตุงกังและเบอเบิกนอนกึกอย่าเต้าลุ่มแต่ตัวมุนเบินไกวการตั้งกูเลยไอเขาหาลืมไปซ้ำนำปิดเหล่าตุกตองก็ขับออกถึงเลงสองตาแดงถิ่นสาวเมลังกลางโขงกว่างปล่อยใหญ่กุนขึ้นกระกลางขึ้นลิ้นปล่อยลามก็เละถึงลุง หน้าบัดเดียววันนี้ถึงที่วันปุงขึ้นยานฟ้าเขากาแอนซึ่งลางพองก็มาตีกองเรื่องฟอนไล่มือตินดีดเขาปิดตินเชิงฟอนมุกขุนปอโมจัดดีโกเมื่อดาพีปุงสาวเขาดีดตินดูฝ้าวปิดหน้าดีดหลังสังนังสิงนิ่งอย่างเศร้าแรงและปอมอยคือออกย่อยจามหนานังลืมตาลงูเขาก็มาเรียนตามอเลคู่ก็จึงเอามาฟอนเขาหักยามเกยตอนแลนไตคือไว้ปัญญามีลงไหลเองกันป้อยกว่างแสนสำใหม่จุ่มล่างทายาดขายของคุณปองกันและต่างเมืองมาซ้ำคุณอยู่แน่นไหลลำลอยเอลาดภาษาจึงมาทำหาแก้วนางเมืองก็เบาโจบ หน้าบัดเดียววันนี้เขาที่มาปบใส่แก้วนางน้อยจอมมิงสิเนหาที่ว่านางยาสุธาลาแก้วเต็มตางามเงปัดเตปืนลูกกวางก็ไผแต้มเบาปิ้นลูกเตตาวาติงสาเลแจนโคงอินได้มาเกิดพระสืดปืนโลกกว้างดีปินนอเตวีเขาจึงเอาหาทีเล่จางโปงคำมาใส่เอามือปิ้นนางไปไหมเจ้าบุญโลนพญาใหญ่สุโธโจกันห่างแดนดาก็ลายยึงครึ่งหักห่างแดนพร้อมขึ้นก็จังได้สู่ควันมิตาของดังวันแต่งมีคู่พร้อมยอมหยุดเจ้านางจ้างก็พึงวางสุมปันจิตใจบ้านบกำดำมือเสา หน้าบัดเดียววันนี้ได้เป็นเจ้านางจ้างกว่ามื่นมากหลายปีหลุดมีลุลาจาบุตาบุตรีได้นอคำลำแก้วงามผ่านแผ่วยิ่งโลนกว่าเหมือนดังคำมาแดงบ่เมหลักและแปงไว้เหมือนเสียงลูพาสืดบ่อยากเกิดจากดุยต้องเมก็ดูกี่แกนแข็งบ่เสียงลู่แยงยามและตามสื่อใส่จื้อเจ้าใจหน่อยว่าลาหุตะกุมมันคุณในลูกสุงสารไผบ่น้ำบ่งามเหมือนเจ้าหู หน้าบัดเดียววันนี้เบาหมุนเสากำแล้วงามภาพแสนนาไต ไผอยู่ไหนก็หาลือสะตาน แม่โตนะเนงตุ่นดอกปานน้องกว่างปาเน ปีบ่ใจ้เป๋นกุนจะโลเล ได้มาแต้มกำพางสุนสอ ตัวนี้จัดดีเนเล่าเจ้าหนอเต้า ตุนอันผาเสริฐบุญมี ยามเมื่อตันมาโจเอานายสารถีได้เข้าในเกณฑ์มาลัก ออกจากดุยเวงเต้าได้ไปแอ่วหลายเมือง ต้านก็ไปหันกุนเลอเจิงแอ่วโจรเปิ้นขา กึกป่าหญ้าเต้าลุ่มปิ้นเลือดเบิกเบอ แมงวันเจอแห่งกามาได้สักดอด ตุนใหญ่เจ้ายอดเต้าก็ขับรถเตียวไป ซ้ำไปหันกุนอิดเลอใจ๋ไข่โลกาแห่งหิว ลุ่มเกี่ยวเข้าในต๊องปูดบ่าแสนไซ ตัวบ่าต๋ายได้ห้ามเลอแลงสักหน่อย ตอดูขี้มูกย้อยและขี้ตาสอยไข่ปู ก็สองหูแตนสาบขาวเหมือนโบโหน หน้าบัดเดียววันนี้จะก็หันถี่ถ้วนกู้เจอปัดไหวคืนมา จึงมาถามว่านายสารถี ก๋านอันเฮาแอ่วหันลงแล้ว จึงว่าตุนแก้วบุญล้นนี้จองตาเหมือนอันเบากา นายสารถีน้อมวันตาไหว้ครับ จึงว่าตุนผาบเต้าตี้เหง้า ก็จักได้เหมือนอันวันนึ่งและมีแต่เบากา สีตถาเต้าราชาก็ปุนไหน อิ่มกายสิ่งตึงซ้ำตี้ในโลกสงสาร อายุสังขารต้านหากปอ 29 หู หน้าบัดเดียววันนี้ปิติตุนใหญ่เจ้ายอดเต้าและตี้ได้ไปบวชปินอาจี ตี้ว่าหอดีพร้อมตึงเมกับลูก ตุกตดเจ้าหันซ้ำป้อแม่นายแนง ของแป้งพร้อมเงินคำจานในวัตไปละสิ่งตึงซ้ำบ้านเกิดเมืองนอน แม่ตัวมอนแสนโสนเลสุมถูกโกนปียัง ก้อยถ่อมขังบทหน้าได้สีธาตุออกเมืองบึงนะก้อยขับเยิมเก่าศรัทธาน้อยใหญ่ ก็ได้หมดไหมสิ่งตึงซ้ำ กุนนั่งแน่นอยู่ตอมตึงจะขับเสียงดอนความและของหากมาแวดเฝ้า แต่ปิ้นกู้จ้างขับเฒ่าลงปุ่นโกกาเบาปึงแสง หน้าบัดเดียววันนี้ลุดมาขับตามไม้เล่แจนพร้อมในธรรมเกาะไก่ คือมันจอบฝ่ายสิ่งกู้เจอไปปีเบาเลอ กำลังเสกว่าขับเยอไปนี่หือ ขึ้นว่ากว้างยาวดี 100 ศอก ก้อยบอกกูปี้น้องและในลูกพัดกุมมือ ปืนปอหักแลหุมนี้ถามแควนเกยกู้ผู้ นางบอกกูปี้น้องก้อยปกเป้าปินนากำมาก็ยังมีแล้ว